รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้เรื่องการครอบงำพรรคการเมือง นะครับ กฎหมายลูกก็เขียนไว้เรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองตอนนี้ทักษิณเดินเกมให้เพื่อไทยเร่งทุกอย่างเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเพื่อย้ายไปใช้เหมือนปี 2540 ที่องค์กรต่างๆโดยเฉพาะศาลตุลาการ นะฮะอัยการนะฮะทหารต้องไปอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองและ โลกของทักษิณให้ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับเรื่องของทักษิณชินวัตรวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ปรากฏว่าหลังจากที่ทักษิณออกมาออกคำสั่งอย่างเป็นทางการหลังจากที่เดินทางไปหาเสียงที่เชียงรายหาเสียงที่จังหวัดลำปาง ปรากฏว่าทุกอย่างถูกพรั่งพรูมาอย่างเต็มสูบ
ปีนี้ จะต้องเอาลงคือเห็นเลข3มันนี่มัน4 บาทไปแล้ว ใจผมเนี่ยค่าลงเหลือ3.50 บาท แต่ดูแล้วน่าจะได้ประมาณ3.70 บาทนี่ง่ายๆแถวนี้มียาเสพติดก่อน มีนักก่อน อยากให้มันหมดไปก่อน เอาละสิ้นปีนี้จัดการให้เกลี้ยง ถ้ามันยังอยู่นะ ถ้ามันยังอยู่และยังค้ายาอยู่ทั้งนายอำเภอกับผู้กำกับต้องจูงมือกันออกนอกเขตไปเลย ชีวิตมันเหลือน้อยเดียว ละ มันมีความมันมองเห็นโลกแย่ไปหมดอ่ะ ชีวิตตื่นมามันเห็นว่าโลกบดีละ เพราะนั้นแหมกี่วันผมจะส่งเจือกเข้ามานะ ตื่นเช้ามากระดารัฐบาลควายมากระดารัฐบาลมีอยู่ 4-5 ตัว ก็ด่าแล้วด่าแหมอยู่นั่นผมนั่งฟัง หมู่นี้สงสัยต้องใครได้เจือกนี่ครับ แต่มันมีบกี่ตัว ที่มันชีวิตมันตื่นเช้ามาก็ด่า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 มันเหลือมด่าพ่อกับแม่มันเบิ้ล เพราะนั้นเนี่ยไอ้หมูนี่นะ ผมมีความรู้สึกสมเพช อยากจะมันมาฝึกอาชีพจังเลย แต่ว่าท่าทางมันคง เหมือนบ่ขึ้นซ้างอ่ะ หูจักบ่ขึ้นซ้างอ๋อ เป็นไม้เลื้อยอ่ะที่มันเลื้อยได้มันถึงขึ้นซ้างบ่ขึ้นมันลงดินตลอดอ่ะไอ้หมูเนี่ยบ่ขึ้นซ้าง <laughs> แม่นมันต้องขึ้นซ้างหมูนี่นะเฮาเอาหมู่เฮาคนไทยถึงหมดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอยากขึ้นซ้างทุกคนอ่ะ
คนก็ค่อนแคะ บอกว่าแพทองธารเป็นนายก ต้องมีพ่อคอยสอนมีพ่อคอยแนะ มีพ่อคอยชี้แนวทางเอ้าก็เขาเป็นพ่อลูกกัน แล้วพ่อเขาเคยเป็นนายกมาก่อน ทำงานมีประสบการณ์มีผลงานมากมายมาก่อนจะแนะนำให้คำปรึกษาลูกบ้างมันแปลกตรงไหน หรือพวกคุณต้องการนายกที่พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ความคืบหน้าการทำระบบดิจิทัลวอลเล็ตครับถึงไหนแล้วเห็นเมื่อวานคุณทักษิณบอกว่าจะเสร็จประมาณมีนาครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ตัวระบบไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ที่รัฐบาลตั้งใจไว้คือการออกดิจิทัลวอลเล็ตรอบ2รอบผู้สูงอายุ ซึ่งเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังคงดูวันเวลาที่ชัดเจน แต่น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์เท่าที่ทราบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ระบบก็จะเหลือรอบสุดท้าย รอบที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็คือการจับจ่ายใช้สอยในกระเป๋าเงินในทางรัฐนะพูดง่ายๆก็เหลือรอบนี้
เอาละทุกคนฟังทางนี้ขณะนี้ได้เริ่มมีประกาศฉบับแรกซึ่งเป็นฉบับที่จริงจังจริงใจและเข้มข้นมากจากคปท.เพื่อไปถึงพี่น้องประชาชนว่าให้ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการเคลื่อนไหวอีกครั้งที่สำคัญมากสำหรับคนไทยทุกคนในประเทศไทยการเคลื่อนไหวครั้งนี้นับฤกษ์งามยามดีวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนี้เพื่อประกาศหยุดระบอบทักษิณชินวัตรหยุด MOU 44 หยุดบ่อนคาสิโนหยุดการเมืองตัวแทนจับตานักโทษนางฟ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรทั้งนี้เพื่อเป็นการหยุดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองของตระกูลชินวัตร อันเนื่องมาจากคำปราศัยของทักษิณชินวัตรที่นับวันจะเหิมเกริมมากยิ่งขึ้นห่ามมากยิ่งขึ้นพล่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็คับฟ้าคับแผ่นดินมากยิ่งขึ้น เราต้องหยุดเขาค่ะเสาร์ที่ 11 มกราคมนี้เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนี่คือจุดเริ่มต้นคปท.ประกาศแล้วชวนแล้วท่านจะนิ่งอยู่ใยไปด้วยกันไหมล่ะ
หลังจากทักษิณไปขึ้นเวทีก็ประกาศ นะครับ ก็จะแจกเงิน นะครับ ให้กับคนอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ภายในเดือนมกราคม ทักษิณยังบอกนะครับว่าจะแจกเงินดิจิตอล ในเดือนมีนาคม นะทักษิณบอกว่าจะแจกเงินชาวนาคนละ 1,000 นะมุ่งหน้าไม่สนผิดกฎหมายและแถมจะลดค่าไฟเหลือ 3.7 บาท นะครับ โดยไม่ได้สนใจอะไรเลย สิ่งที่เขาไม่สนใจคือไม่สนใจว่าผิดกฎหมายหรือไม่ที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เคยได้ออกแถลงการเตือนเรื่องเงินดิจิตอล การแจกเงิน นะครับถึง8ข้อ นะว่าผิดกฎหมาย นะครับ การแถลงดังกล่าวทักษิณก็ไม่สนนะ และที่ผ่านมานะมีการไปร้องเรียนว่าทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยทักษิณก็ไม่สนถึงแม้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับจะมีการสรุปไปแล้วและจะนำเรื่องที่ทักษิณขึ้นเชียงใหม่แล้วก็ไปอีกหลายพื้นที่มาเข้าอยู่ในสำนวนเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยทักษิณก็ไม่สน นะทักษิณยังคงเดินหน้าออกคำสั่ง นะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ตอบรับน้อมรับว่าเป็นไปตามที่ทักษิณบอกก็แหละ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแจกเงินในเดือนมกราคมคนอายุ60ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินชาวนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าไฟเรียกพีรพันธ์เข้ามาคุยเรียบร้อยแล้วสั่งการพีรพันธ์ไปแล้ว นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลนะก็ดำเนินการ นะฮะ จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมโดยให้กระทรวงดิจิทัลเป็นคนดำเนินการรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล นะ ประเสริฐจันทรรวงทองก็ออกมายอมรับเช่นกัน ทีนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ประชาชนคนไทยเห็นแล้วล่ะ ประเด็นคือรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้เรื่องการครอบงำพรรคการเมือง นะครับ กฎหมายลูกก็เขียนไว้เรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองตอนนี้ทักษิณเดินเกมให้เพื่อไทยเร่งทุกอย่างเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเพื่อย้ายไปใช้เหมือนปี 2540 ที่องค์กรต่างๆโดยเฉพาะศาลตุลาการ นะฮะอัยการนะฮะทหารต้องไปอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองและ โลกของทักษิณให้ได้ นะครับ นั่นคงจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เขาเร่งปฏิกิริยาในตอนนี้โดยเขาไม่สนอะไรเลยนะครับสำหรับหุ้นส่วนคิดว่า ทักษิณกระทำความผิดรัฐธรรมนูญไหมนะผิดกฎหมายไหมเข้าสู่กระบวนการครอบงำทางการเมืองไหมดังที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังตั้งกรรมการสอบสวนและรอชี้มูลหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กษัตริย์ของปวงชน พระองค์คือกษัตริย์ ขัตติยะแห่งชนชาติ ครองคู่เศวตฉัตร จรรโลงชาติทวยราชสรรเสริญ พระองค์คือปราชญ์ นำพาชาติสยามรัฐเจริญ พสกนิกรทูลเทิน เหนือศิระ มหาวชิราลงกรณ์
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตรา ปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ช่วยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสาน ขัตติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบาน เถลิงองค์กษัตริย์ ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา
เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอสู วิสุทธิ์ดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องมันดอกดังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลบกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี